อันนี้เป็นปลาเลื่อมหาดนะครับนี่ครับเมื่อกี้นี่ ปลามาเล่นหาดนะครับ แบบนี้เราต้องรอจังหวะไปดักทางหลังมันนะครับ เวลามันขึ้นมาเอาแหหว่านเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ผมยังบ่ได้หว่านครับผมให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับว่าเป็นแบบใดนะครับ เพื่อนๆมาเล่นหาดนะครับ ฝูงปลาหัวแข็งนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าฝูงใหญ่มันสิหลายกว่านี้นะครับ ขึ้นมาเล่นในหาดทรายนะครับ รู้สึกว่าเริ่มหลายเขาเรื่อยแล้วครับ เริ่มมาหลายหลายเรื่อยๆเลยครับเนี่ยครับ ถ้าเราย่างไปใกล้มันอาจจะหนีได้นะครับเราก็ ต้องค่อยๆมาทางหลังมันนะครับ นี่ผมอยู่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้ให้เบิ่ง ถ้าไปด้านหลังยังมันแตะตื่นก่อนนะครับเราต้องค่อยๆไปนะครับ อ้อมไปนะครับ ใช้เหว่านโจมตีมานะครับ แต่อุปสรรคก็หลายนะครับ คือต้นไม้นะครับ หลังจากฝนหยุดตกป่ามาเล่นหาดนะครับเนี่ยครับ เป็นฝูงเลยครับนะครับ มาเป็นฝูงเลยนะครับ หลังจากฝนตกแล้วแดดออกนะครับ ก็เห็นฝูงปลามาเล่นหาดนะครับ ฝูงปลาหัวแข็งฝูงนึงนะครับ แต่ก็ยังสิบ่ว่านนะครับ รู้สึกว่า เอาไว้เบิ่งก่อนนะครับ <laughs> ขึ้นมาเป็นฝูงนะครับ นะครับออกแล้วครับ เป็นฤดูกาลของปลาเล่นหาดนะครับ ช่วงนี้ ขึ้นมาน้ำตื้นนะครับ มีเสียงรบกวนหน่อยนึงนะครับ มีเสียงเครื่องยนต์นะครับ ครับมาครับฝูงนึงครับ โหอย่างใหญ่เลยครับนะครับ ออกแล้วครับ กินครับเต็มๆเลยนะครับ เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ นะครับไหลไปแล้วครับ โอ้ หลังจากฝนตกแดดออกป่าเพิ่นมาให้เห็นเลยนะครับวันนี้ แต่ถ้าเฮาย่างเสียงดังเนี่ยเพิ่นไปหมดนะครับ ผมอยู่นิ่งๆครับตอนนี้นะครับ เข้ามาเป็นฝูงเลยครับ แล้วก็มีการระแวงอยู่นะครับ ถ้าเฮา ไปดักเราต้องทำตัวให้เป็นต้นไม้นะครับยืนนิ่งๆใช้เวลานานนะครับ กว่าที่จะว่านได้นะครับ แบบนี้นะครับ ขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ อยากให้เบิ่งชัดๆกว่านี้อยู่นะครับ แต่ว่าเข้าไปใกล้กว่านี้บ่ได้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเตะตื่นไปทางอื่นก่อน นะครับ สภาพนะครับพื้นที่นะครับ สังเกตเห็นเกล็ดของปลานะครับ สะท้อนแสงแดดนะครับ ยิบยับยิบยับนะครับ